ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสงวนวารีจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีสิมเก่าในภาษาโบราณคำว่าสิมเก่าแปลว่าโบสถ์เก่านะคะ ดูจากความสวยงามของโบสถ์ที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของว่าฮูปแต้ม หรือที่แปลเป็นภาษากลางได้ว่ารูปแต้มยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ มีความสวยงามยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ด้านในศาลาเนี่ยจะเป็นฮูปแต้ม จะเป็นเรื่องของพระเวสสันดรชาดกนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงลองดูจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นพญานาค เขาจะเรียกกันว่าพญานาคแพนด้านะคะ สังเกตที่ตา ตาเขาจะสีดำๆตาขอบตาดำนะคะ ส่วนด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดูจากภาพวาดดูจากด้านบนเพดานนะคะ ดูจากทุกอย่างเนี่ยคือมีความเก่าแก่โบราณมากๆเลยนะคะ สิ่งที่จะทำให้เราได้เห็นว่าโบราณขนาดไหนมาดูจากด้านนี้กันเลยค่ะ ภาษาที่ใช้ท้าวราหูกินพระจันทร์ บนกำแพงเนี่ยเขาจะมีเขียนภาพวาดเก่าๆนะคะ พร้อมคำบรรยายที่ใช้เป็นภาษาโบราณ รูปครุฑ นาคกับทศกัณฐ์ทำฤทธีใส่กันนะคะ นาคกับทศกัณฐ์ทำฤทธีใส่กัน ภาษาที่ใช้ภาษาที่เขียนบนรูปแต้มตรงนี้ค่ะ มีความสวยงามมากๆนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นก็ลองแวะมาเที่ยวที่วัดกันดูนะคะ